บักอีกแล้ว <laughs> โอเค ขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม โอเค โอเค กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผมอาร์ตจากช่อง ARTcom นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Soul knight กันอีกแล้วนะครับ แล้วอะไรวันนี้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่นเกมนี้เอ้ยมา มาพูดถึงข้อมูลเกมนี้กันก่อนนะครับ อันดับแรกก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนหรือ donate ผ่านช่องทางที่ขึ้นหน้านี้เลยได้นะครับ แล้วก็ใครที่โอนตังอะไรมาก็แคปสลิปหรืออะไรพวกอย่างทักมาในแชทส่วนตัวด้วยนะครับพอดีธนาคารมันไม่เด้งนะครับผมนะไปไปเริ่มกันเลยนะครับผมไป อ้าวเอ้ย <laughs> อ่าโอเคหลังจากที่ตัดภาพกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปวิดีโอวิดีโอนี้เราจะมาสอนท่านผู้ชมทำกรอบอาวุธเงินแบบนี้ แล้วก็สีทองแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวิดีโอนี้ผมเคยทำเมื่อในปีที่แล้วแต่ว่าคลิปนั้นมันนานแล้วนะครับ พอดีคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากไรเนื่องจากมันมีคนเถียงกันในกลุ่มนะครับ พอดีมีคนถามบอกว่า เออทำกรอบทองยังไงครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่า เออถืออาวุธบ่อยๆก็จะเป็นสีทองแล้ว หรืออีกคนหนึ่งก็บอกว่าต้องผ่านด่านนู้นผ่านด่านนี้นะถึงเป็นสีทองนะครับ ในคลิปวิดีโอวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเลยด้วยกันนะครับ อันดับแรกเริ่มจากกรอบทองกันก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวกันนิดนึงมาพูดถึงอาวุธนะครับพวกนี้ที่กรอบทองก็ได้นะครับ อาวุธพวกนี้ที่จะขึ้นกรอบทองได้ เงื่อนไขง่ายๆในเกมปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือการผ่านด่านนั่นเองนะครับ ถึงจะมีกรอบพวกนี้มานะครับ คือจบเกมแล้วก็ถืออาวุธพวกเนี้ยไปตอนจบเกมมันก็จะขึ้นกรอบทองกรอบเงินให้นะครับ โอเคพูดเลยกันมาพูดเลยก่อน <laughs> เริ่มเริ่มกันเลยนะครับ จากแรกนะครับ กรอบเงินเงื่อนไขในการขึ้นกรอบเงินยังครับพี่ ก็คือเราต้องถืออาวุธชิ้นนั้นๆ ที่เราจะให้เป็นเออกรอบเงินนะครับ ผ่านเออผ่านด่านเมื่อเล่นด่านธรรมดานะครับ ด่านธรรมดาอะไรก็ได้ขอแค่ขอแค่ถืออาวุธนั้นนะครับ แล้วก็จบเกมแล้วก็นำอาวุธนี้ผ่านด่านตอนจบเกมนะครับ ทางตัวเกมมันก็จะเซฟให้เราว่าเออเราเนี่ยทำการที่จะใช้อาวุธนั้นๆอาวุธนั้นนะอาวุธอาวุธนั้นแล้วผ่านด่านนะครับ แล้วมันจะได้เป็นกรอบทองมากรอบกรอบเงินมากรอบเงินนี่คือเป็นด่านธรรมดานะฟังให้ดีนะครับ กรอบเงินคือเป็นด่านธรรมดานะครับ คือเราเอาอาวุธนั้นๆเนี่ยเล่นผ่านด่านธรรมดานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้บ้านผมผมเคยเล่นเจ้าตัวเออตัวละครพิเศษและผมผ่านด่านธรรมดาเนาะมันก็จะเป็นกรอบเงินประมาณแบบนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนต่อมามาพูดถึงของเรื่องของกรอบทอง กรอบทองเนี่ยจะเป็นอะไรพิเศษสักเล็กหนึ่งมันคือจะค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ก็คือเราจะต้องเอานำอาวุธ ที่ถือนะครับ ผ่านด่าน hardcore นั่นเองด่าน hardcore คือไงครับด่าน hardcore คือ ด่านนี้นะครับเออหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ด่าน hardcore โหมด hardcore นะครับโหมดอะไรก็ได้ขอแค่ถืออาวุธนั้นๆเหมือนกรอบเงินแต่แค่เพิ่มเติมคือ คุณต้องผ่านด่าน hardcore นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจด่าน hardcore คือไงนะครับเดี๋ยวไปหนึ่ง ทางตัวเกมโซไนท์มันช้า โอเค นะครับ นี่ครับนี่คือด่าน hardcore ก็คือ ทางเดินเอ่อการเดินทางฮารุโหดนะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับโหมด hard ก็จะเป็นเอ่อเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเป็นสีนี้เลยนะครับเออ ครับเป็นโหมด โหดนะครับระดับยากสุดของเกมนี้นะครับทุกอย่างคือโหดสุด แล้วถามว่าพี่อาร์ตครับแล้วถ้าเป็นอาวุธที่ยังไม่เป็นกรอบเงินเนี่ย เออ มันจะสามารถเป็นอาวุธทองได้ไหมอะไรเงี้ย อาวุธพวกนี้ก็คือเงื่อนไขมันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคือมันผ่านได้อยู่แล้วครับขอแค่คุณเนี่ยเล่น ผ่านด่านโดยโหมดยากนะอันนี้คุณไม่ต้องไปเออเป็นกรอบเงินก่อนแล้วค่อยกรอบทองอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องทำงานนะครับ ไม่ต้องแบบว่าอาวุธธรรมดาแบบเนี้ยยังไม่มีกรอบเลยต้องเป็นโหมดธรรมดาก่อน ให้มันเป็นกรอบเงินเสร็จแล้วค่อยเอาไปเล่นในโหมด hard เป็นกรอบทองบางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะเผื่อไว้ไม่ต้องนะครับ อาวุธพวกเนี้ยสามารถก็ขึ้นกรอบทองได้เลยโดยที่คุณถือผ่านผ่านโหมด hard เลยนะก็จะขึ้นกรอบทองเลยคือไปเล่นโหมด hard แล้วก็ถืออาวุธพวกเนี้ยตอนจบเกมนะครับได้เลยนะครับไม่ต้องไปเล่นเป็นกรอบ กรอบเงินก่อนแล้วค่อยเป็นกรอบทองไม่ต้องนะครับ เป็นกรอบทองได้เลยชิวๆนะครับผมนะประมาณนั้น ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ เออด่านล่ะครับเดี๋ยวพูดถึงอีกนิดหนึ่งเรื่องด่านนะครับด่านมีด่านอะไรแบบผ่านมันต้องแบบผ่านด่านไหนบ้างพี่มีจำกัดด่านไหนบ้าง ผ่านด่านไหนก็ได้นะครับเกมนี้นะครับถือแค่วุฒิผ่านผ่านด่านไหนก็ได้นะครับแต่เป็นไอ้พวกเนี้ย โหมดฤดูกาลก็ถ้าเกิดถือจนจบได้ก็มันมันก็มันก็นับอยู่นะมันก็นับอยู่นะครับอันนี้เนี่ยโหมดธรรมดาตัวนี้ก็นับนะครับโหมดธรรมดานี้เอ้ยโหมดนี้ก็นับปกติแล้วโหมด hard เป็นกรอบทองง่ายๆอยู่แล้ว อันนี้ก็นับเหมือนกันนะฮะ ตัวลุยบอสอันนี้ก็นับนับเป็นกรอบทองได้เหมือนกันนะครับจบเกมปุ๊บ ถือวุธถือวุธชิ้นที่แบบที่เราต้องการเป็นกรอบทองก็ขึ้น อันนี้ portal โบราณอันนี้ก็ขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับจบเกมก็คือได้หมดนะครับได้ได้ ได้หมดเลยนะครับ ชิวๆนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหนึ่ง ยกเว้นโหมดนี้หรือเปล่าโหมดนี้ถ้าจะไม่ผิดมัน มันไม่มีสิ้นสุดใช่ไหมมันจะเล่นไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ เออพวกนี้มันไม่จบเนาะมันเป็นด่านวนลูปนะครับ มันอาจจะไม่จบนะครับ ต้องชนะของเกมนี้ให้ได้นะถึงจะขึ้นถึงจะครบเงื่อนไขของมันนะครับปลดล็อกกรอบทองกรอบอะไรนะประมาณนี้นะครับผมกับเกม Soul Knight นะครับประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนอะไรก็อย่าก็กดติดตามไว้นะครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผมนะก็ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม